จากคุณธี ธีรวัฒน์เทียมทีหลวงปู่ครับผมไปเจอคำตอบถามในเว็บไซต์พลังจิตเป็นการสนทนาระหว่างโยมกับพระครูธรรมธรเล็กสุธรรมปัญโยสรุปผมสงสัยคือพระภิกษุจะมองเงินว่าเป็นเพียงธาตุสี่
ถ้ามองเงินเป็นเพียงธาตุสี่ก็ต้องมองผู้หญิงผู้ชายทั้งหมดเป็นธาตุสี่ก็อยู่กุฏิเดียวกันได้นอนกอดกันก็ได้มีอะไรกันก็ได้มันก็แค่ธาตุสี่แล้วพระจะบวชทำไม
และ
ไหนล่ะเออไอ้หนู เองอ่ะน่ารักดีมาฉันจะกอดเพราะแค่ธาตุสี่มา ไม่เป็นไรเนี่ยหลานสะใภ้สวยดีมาลงมา มานอนกอดกันบนเนี่ยธาตุสี่ได้ไหม ไม่ถามไปโน่น ไปถามพระโน่น โธ่ธาตุสี่อะไรพระพุทธเจ้ากำหนดไม่ใช่พระพวกนี้มีปัญญาจะถอดถอนสิกขาบทของพระองค์ได้ ใครบังอาจกล่าวว่า แค่ธาตุสี่ขัดกับพระบัญชาของพระพุทธเจ้าได้ ถือว่าบังอาจมากเลยทีเดียว อู้คนแบบนี้ ต้องคบหาสมาคมกับเขาไม่ได้ ไงพูดเหมือนจะคบ เอาต่อไป
ครับแล้วเขาก็เล่าบทความนะฮะถามว่าพระจับเงินได้หรือไม่ตอบความจริงจับไม่ได้ทั้งคู่แหละมหานิกายก็ผิดธรรมยุทธ์ก็ผิดเพราะสิกขาบทที่แปดในโกศยวรรคนิสกียปาจิตตีกันกล่าวไว้ว่า ภิกษุรับเงินทองหรือสิ่งของที่เขาใช้แทนเงินทองก็ดีต้องต้องนิสกียปาจิตตีสิกขาบทที่เก้ากล่าวว่าภิกษุรับเองหรือใช้ผู้อื่นรับก็ดีต้องอาบัตินิสกีปาจิตตีแปลว่าถ้าธรรมยุทธ์ ให้ลูกศิษย์รับก็โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกัน มีนอมินีอย่างคุณสรยุทธ์ว่าก็โดน ฉะนั้นต้องไม่เป็นนอมินีแบบรับไว้ให้พระ ต้องเป็นโยมบริหารวัดบริหารช่วยเหลือพระทำอุปถากให้พระอยู่ได้ไม่ใช่พระไปอุปถากโยมอย่างเช่นทุกวันนี้ เดี๋ยวนี้พระรับเงินรับทองเองแล้วก็ไปอุปถากโยมเอง เป็นอันตรายต่อทั้งธรรมวินัยเป็นอันตรายต่อตนเองและต่อโยม ฉะนั้นบรรดาผู้ศึกษาพระธรรมวินัยจะควรเชื่อพระที่พูดมาแบบนี้หรือจะควรเชื่อตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติมา หรือเชื่อที่เขาพูดเป็นพุทธบัญญัติเชื่อที่มีพุทธบัญญัติมาว่าไม่ใช่พุทธบัญญัติก็แล้วแต่จะคิด แต่เราว่าภิกษุเมื่อบวชมาแล้วมันไม่ควรมีอะไร ก็อยู่กับการอุปถากของชาวบ้านก็พอแล้ว ยุ่งยากอะไรบวชมาเดี๋ยวว่าธาตุสี่เดี๋ยวก็ไปจับผู้หญิงว่าธาตุสี่เดี๋ยวพระองค์ไหนชอบกระเทยก็จับผู้เทยกระเทยชวนกระเทยเข้าห้องแค่ธาตุสี่อืมอยู่ด้วยกันทำอะไรก็ได้มันแค่ธาตุสี่มีลูกขึ้นมาก็ไม่เป็นไรแค่ธาตุสี่ไง เออเลี้ยงดูธาตุสี่ต่อไปก็ไม่เป็นไรอีกให้ธาตุสี่เรียนประถมเรียนอนุบาลเรียนอะไรก็แค่ธาตุสี่ทุกอย่างก็ธาตุสี่สุดท้ายมันจะบวชหาพ่อมึงเหรอ จบ
ครับ